สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไตไตนะคะพี่น้อง เครื่องบินไม่สามารถทำการจอดได้เพราะว่า หมอกมันเยอะพี่น้องจ๋า เช้าๆกับยายไทยไทยพี่น้อง เห็นไม่ชัดแล้วเข้าไปแล้วมันหมอกเยอะพี่น้อง เขาเลยทำการบินไม่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนฝนตกอย่างบักแหงพี่น้องจ๋าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์แล้วพี่น้องจ๋า เนาะหลังจากที่ฝนมันตกเมื่อคืนที่ตกมากพี่น้องเอ้ยตอนนี้ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะพี่น้องนะ พี่น้องดูอากาศ โอ้ย นี่อากาศ เย็นทีเดียวแหละพี่น้องจ๋า ยาผักยายก็สลบสลายหมดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งลมทั้งคืนอ่ะ มาเจอกับยายไทยๆเช้าๆวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดู พี่น้องเห็นต้นเชอร์รี่ตรงนี้ไหมเห็นไหมคะ เนี่ยพี่น้องเห็นไหม อยู่ในบ้านนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูที นะคะพี่น้อง เนาะ ต้น ปลูกไว้ในบ้านพี่น้องแต่ว่ากินไม่ได้เพราะมันเปรี้ยว เพราะมันเป็นลูกเล็กมันเป็นลูก ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ป้องกันพี่น้อง จากธรรมชาติเลย ทำให้นกกิน พี่น้องนะ อาจจะประมาณนี้ มืดตึบมืดตันพี่น้อง ฟักทองยายไทยๆก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ฟักทองทั้งแตงอะไรก็ไม่รู้ละ นี่ก็รอให้เขางอกเนาะ ผัก อะไรประมาณนี้พี่น้อง โอ้โหลมเย็น กับบรรยากาศ อะไรก็สลบสลายหมดพี่น้อง พี่น้องมีความสุขกันทุกคนเนอะพี่น้องจะดูแลรักษาสุขภาพ ออกมานั่งฟังเสียงเครื่องบิน ก็หวังว่าสถานการณ์มันคงจะกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆนี้ ให้มันอยู่ในสภาวะปกตินะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะพี่น้องเช้าๆกับยายไทยๆนะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ วันอาทิตย์แล้วมีความสุขกันทุกคนเนอะ อยู่ดีมีแฮงดูคลิปอย่างมีความสุข สับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีเนอะ ลมห่วยๆ พี่น้องจ๋า <laughs> ตัดตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายเลยเด้อ ขอบพระคุณค่ะ